เรามาได้กิน2 ครั้งแล้วทุกคน โอ้โห กลิ่นหอมขึ้นไปถึงโรงพยาบาลเลย
ต้องลงมาดูแล้ว
<laughs> สองครั้งแล้วนะเนี่ยที่มาแล้วแบบว่าได้กินแบบ แต่ว่าลง
ต้องซื้อแล้วล่ะครับเนี่ย
ใช่ อุ้ยไส้ย่างน่ากินมากๆเลยอ่ะ กินอันนี้แน่นอน ดูไส้ย่างขายไงคะ
20 บาทครับ
อันละเหรอ
ไม่แพงนะครับ
โอ้เขาขายถูก
เอาไปซื้อตลาดดูได้อะ
โอ้ยเขาขายถูกมากแล้วก็น่ากินอ่ะ อุ้ย เอาสองอัน สองอันนี่อุ้ยน่ากินมากเลยทุกคนอันละ20 บาท โอ้หาที่ไหนกินได้แล้วเนี่ย เรามา2 วันแล้วติดกันแล้วก็ได้กลิ่นมาตั้งแต่อยู่ข้างบนโรงพยาบาลเลยนะ พิกัดหน้าโรงพยาบาลลาดยาวเลยค่ะ นี่ดูวิธีการหั่นเขาก่อนก่อนโอ้ตายแล้วน่ากินมากเลย อยากกินแล้วเนี่ย ดูค่ะ อันนี้ไม้เท่าไหร่อ่ะ10 บาทเหรอ
บาทครับ
10 บาททุกอย่างเลยเหรอ
ครับผมไม้ละ10 บาท
โอ้โห10 บาททุกอย่างเลยทุกคน อันนี้ก็ธรรมดาธรรมดานะคะ แต่ว่าไส้นี่โอ้โห แล้วก็หัวหมูนี่ไม่ธรรมดาค่ะ หัวหมูนี่ไม่ที่อื่นไม่มีนะคะ หมูย่างนี่ก็โอ้น่ากินค่ะ เอาเถอะค่ะ มาแล้วก็อยากกินเลยค่ะ อุ้ยดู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 ไม้ดิดิ ทำไมใหญ่ขนาดนี้10 บาทแล้วเนี่ย โอ้โห สุดยอดมาก ๆ เลยอะ ดูดูดูไม้ก่อน นี่ พิกัดหน้าโรงพยาบาลลาดยาวเลยนะคะ มาค่ะ มากินกันค่ะ หอมอร่อยน่ากินมากเลย อร่อยหรือเปล่ายังไม่รู้แต่ว่าหอมแน่ๆ โอ้โห จัดไปแค่นี้พอก่อน อุ้ยมีน้ำจิ้มด้วย น้ำจิ้มก็น่ากินด้วยให้เปิดน้ำจิ้มดูหน่อย โอ้โห โอ้โหโอ้โห น้ำจิ้มน่ากินมากเลยทุกคนดู ว้าว มากินกันเยอะๆนะคะ นะ มันน่ากินมาก อันนี้คือถูกมาก โอ้โห ต้องมาลอง สนใจก็ตามกันมาได้นะคะ หน้าโรงพยาบาลลาดยาวค่ะ ใครชอบกินไก่ก็กินไก่ ใครกินหมูก็กินหมูนะคะ บางวันเขาก็จะมีคั่วไส้ย่าง น่ากินน่ากินแบบนี้เลยค่ะ ยืนคุยอยู่ก็ทนไม่ไหวต้องหยิบมาชิมแล้วนะคะ อร่อยจริง ๆ ค่ะ ไม่ใช่แค่หอม รับประกันความอร่อยให้ด้วยค่ะ